ผู้ชมครับในเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับตอนที่ทางพี่หมวยได้มีการอ่านข่าวไปเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งนะฮะที่ปากแหว่ง เพดานโหว่ตอนแรกเราคิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับและปรากฏว่านายเอ็มนะครับได้มีการนำเอาภาพของน้องเนี่ยเข้าสู่ระบบนะครับใน Facebook แล้วก็มีการไปเรียกในการขอรับบริจาคเงินเนี่ยนะฮะ โดยได้มีการเช็คเมื่อวานนี้นะครับว่าชื่อบัญชีเนี่ยเป็นของนายเอ็ม
เป็นของเจษ
ใช่ไหม ของเจษดาโทษทีฮะชื่อบัญชีของเจษดานายเอ็มเป็นคนลง
ดา ค่ะ แต่ว่าเป็นลูกของสุนันท์
นะฮะ เป็นลูกของสุนันท์หรือว่า
ค่ะ
จุ๋ม
จุ๋มใช่ค่ะ
นะครับคือหลังจากที่ตำรวจเองเนี่ยก็พบว่านายเอ็มเนี่ยนะครับได้มีการใช้ Facebook ส่วนตัวนะครับชื่อว่ารักเธอเท่าฟ้าได้มีการโพสต์รูปเด็กหญิง3 ขวบนะฮะระบุชื่อว่าน้องเนี่ยนะครับขออภัยคุณผู้ชมครับ น้องคนหนึ่งกันแล้วกันนะฮะเข้าไปในกลุ่มช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้โดยระบุนะครับว่าน้องนี่มีการปากแหว่งเพดานโหว่แล้วก็ตาบอดและแม่เด็กเนี่ยต้องหาเงินมาเพื่อใช้เลี้ยงดูลูกแล้วก็เปิดขอรับบริจาคนะครับสุดท้ายจากการตรวจสอบก็พบว่ารูปเด็กที่นายเอ็มโพสต์เนี่ยนะฮะที่บอกว่าจริงแรกบอกว่าชื่อน้ำตาลจริงๆแล้วเนี่ย เป็นลูกของนายเอ็มกับจุ๋มนะครับ แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ส่วนบัญชีที่ให้ผู้ใจบุญโอนเงินเนี่ยเป็นบัญชีของเจษดาซึ่งเป็นอีกหนึ่งภรรยาของเอ็ม ตำรวจเองเนี่ยครับก็มีการตรวจสอบบัญชีของทางเจษดานะครับว่ามียอดโอนเข้าไปเท่าไหร่ แล้วการกระทำของเอ็มเนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเข้าข่ายหลอกลวงหรือว่าค้ามนุษย์หรือเปล่า ล่าสุดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับลุงของเด็กหญิงวัย4 ขวบครับได้ไปพบกับทางตำรวจนะฮะก็คือพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์นะครับท่านก็เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล โดยทางฝั่งของคุณลุงเนี่ยยืนยันนะฮะบอกว่าหลานเนี่ยนะตอนเกิดมาเนี่ยร่างกายแข็งแรงปกติตั้งแต่แรกเกิดครับ ไม่เคยมีอาการของปากแหว่งเพดานโหว่แล้วตาเนี่ยก็ไม่ได้บอดด้วย โดยหลังจากที่จุ๋มคลอดเด็กคนนี้ออกมาอาทิตย์กว่าๆก็นำไปให้ตนเองนั้นเลี้ยงนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรพอหลานอายุได้2 ขวบครับนายเอ็มแล้วก็จุ๋มเนี่ยก็เอาตัวหลานไปเลี้ยงที่กรุงเทพหลังจากนั้นไม่เคยเจอหลานคนนี้อีกเลยเคยโทรศัพท์ขอให้ทางจุ๋มนั้นถ่ายรูปหลานมาให้ตนเองดูแต่ว่าจุ๋มเนี่ยปฏิเสธนะครับไม่ยอมถ่ายมาให้ดูจนสุดท้ายเนี่ยมารู้จากข่าวนะครับว่าหลานที่เลี้ยงมานั้น ถูกทารุณกรรมถึงขนาดนี้ คุณลุงเสียใจมากนะครับทั้งนี้ลุงยังยืนยันนะครับว่าจุ๋มเนี่ยเป็นคนรักเด็กแต่พอไปอยู่กับเอ็มเนี่ยเปลี่ยนไปนะฮะส่วนเอ็มตนเองไม่เคยสัมผัสหรือว่ารู้จักกันเป็นการส่วนตัวแต่เท่าที่พูดคุยกันครับก็ไม่ได้มีอาการของคนป่วยทางจิตนะฮะ แค่เคยรู้ว่านายเอ็มนั้นเคยทำร้ายร่างกายของจุ๋มด้วยการจับแขวนกับขื่อแล้วเอาไม้เนี่ยนะฮะเป็นไม้แขวนเสื้อเนี่ยตี ตนเองเชื่อนะว่าเอ็มตั้งใจทำให้หลานของตนเองนั้นเป็นเด็กพิการเพื่อเอาไปหากิน ขอย้ำนะครับว่าตนเองนั้นแค้นในเอ็มมากและสงสารหลานมากขอฝากบอกเอ็มด้วยว่าต้องประหารลองฟังเสียงลุงดูครับ
เลี้ยงแต่แรกเกิดก็ปกติดีละมันก็ไม่มีอะไรปากก็ดีไม่มันก็ปกติของมันนั่นแหละเด็ก
คือหมายความว่าอาการครบ 32เลยใช่ไหมฮะอาการครบ32เลยใช่ไหมครับไม่
แล้วเรื่องตา
ครับอาการครบ32
ผิดปกติตรงไหนใช่ไหม
ตาบอดไหมตาบอดไหม
เลยครับ
เรื่องตา
ตาก็ไม่บอดอะไรก็ไม่บอดครับ
ภาวะที่สมบูรณ์เลยถูกไหม
สมบูรณ์หมดทุกอย่างครับรู้สึกเสียใจมากเลยแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้มีแต่เสียใจอยู่นั่นแหละ
โดยส่วนตัวคุณตาตั้งเรียกว่าคุณตาคุณลุงเชื่อว่า พ่อหรือแม่ร่วมกันทำหรือพ่อทำคนเดียว
ผมว่าพ่อที่แรกก็พ่อทำแหละผมว่าร่วมกันแหละเขาก็ต้องตั้งใจแหละครับเพราะว่าเขาทำอย่างนั้นน่ะ
ที่ผ่านมาที่เขามีลูกหลาย
เราคิดว่าเขาเด็กมาหากินค้ามนุษย์อย่างเงี้ยเหรอ
มันคงไปทำนองนั้นแหละ
อีกนิดนึงค่ะคุณลุงคะในวันนี้ที่เราแบบเลี้ยงน้องมาเนาะเรารู้สึกโกรธแค้นกับสิ่งที่
แค้นสงสารเขา เขามันน่าสงสาร
คุณลุงอยากฝากบอกอะไร
ทหารแค่นั้นแหละ ทหาร
ขณะที่ลูกสาวคนโตของสุนันท์ที่อายุ 22 ปีก็ยืนยันเหมือนกันนะคะบอกว่าน้อง 4 ขวบร่างกายแข็งแรงคือลุงสังวรเลี้ยงดูตั้งแต่แรกเกิดจน 2 ขวบน้องแข็งแรงปกติตั้งแต่แรกเกิดแล้วหลังจากนั้นเอ็มกับแม่ก็คือสุนันท์ก็มาเอาน้องไปเลี้ยงเอง สุดท้ายตนมาทราบว่าน้องถูกนำรูปไปบริจาคโดยน้องมีอาการปากแหว่งเพดานโหว่ตาบอดมีโรคหัวใจตกใจเกิดอะไรขึ้นกับน้องเพราะว่าจากร่างกายที่น้องแข็งแรงปกติทำไมจู่ๆถึงมีอาการป่วยมากขนาดนี้ ทางน้องเองก็ตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าการที่จู่ๆน้องมีอาการแบบนี้มีใครมาทำอะไรไม่ดีกับน้องไหมเพื่อต้องการจะเอาน้องไปรับบริจาคเงิน